สวัสดีครับ ที เค โซล่าเซลล์ อำเภอหนองกี่นะครับ วันนี้พามาดูระบบเก่าที่ติดตั้งให้ลูกค้าไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นแผงสองแผงนะครับ โมโน สามร้อยแปดสิบ วัตต์สองแผง ปั๊มขนาดครึ่งแรงนะครับ เป็นปั๊มของ แอล วี Topsun นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ รันอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม โวลต์นะครับผม ตัวนี้ท่อออกนิ้วสองนะครับผม น้ำออกเต็มท่อครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลูกค้าใช้อะไรมั่ง คือลูกค้าปลูกเป็น เอ่อ ต้นไม้นะครับ ไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ประดู่ ไม้พยุง ไม้หลายอย่างครับ ไม้ตะเคียนครับ ปลูกเต็มพื้นที่เลยครับ พื้นที่ประมาณเกือบสิบไร่นะครับ ลูกค้าท่านปลูกไม้ยืนต้นทั้งหมดเลยครับ ด้านนี้จะเป็นแนวต้นสักนะครับ ลูกค้าสูบน้ำขึ้นมาไว้เก็บไว้ในแท้งนะครับ แท้งน้ำตัวนี้นะครับ เก็บไว้ในแท้งน้ำ แล้วก็ปล่อยเป็นระบบน้ำหยดน้ำไหลไปตามเอ่อไม้ยืนต้นสวนไม้ยืนต้นของลูกค้านะครับ ไม้พยุง ไม้ตะเคียน ไม้มะค่า หลายอย่างครับ ปลูกรวมๆกันครับ ต่อไปอนาคตนี่เป็นไม้เศรษฐกิจครับ มีมูลค่ามหาศาลครับผมนี่นะครับ นี่คือปั๊มน้ำนะครับ ปั๊ม submerse ครับ หย่อนลงไปทั้งหมดประมาณ สี่สิบ เมตรครับผม ท่อประมาณนิ้วสองครับ นิ้วสองหรือนิ้วครึ่ง คือแล้วก็สูบเข้าไปในแท้งนะครับ ถังเก็บน้ำ สองพัน ลิตรครับ ถ้าเต็มถังแล้วลูกลอยก็สั่งตัดนะครับ นี่ครับคือระบบทั้งหมดครับ ใช้แค่สองแผงครับ น้ำออกเต็มท่อครับผมนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ สบายครับ น้ำเหลือกินเหลือใช้ครับ สามารถปล่อยรดน้ำต้นไม้ได้ครับ สนใจติดต่อครับ ที เค โซล่าเซลล์ อำเภอหนองกี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ห้า หก แปด ครับผม เดี๋ยวเราลองเปิดน้ำนะครับ น้ำที่เก็บไว้ครับ อันนี้ลูกนะลูกค้าปล่อยน้ำอิสระนะครับ ปล่อยไหลเลยนะครับ